เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ยินดีนำน้องและเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขน อ่ะ ต่อเลย ผูกแขนให้เธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบหนุ่มๆ
พ่อหนูร้องเพลงคนเดียว
ฮะ
พ่อหนูร้องเพลงคนเดียว
พ่อร้องเป็นคนเดียว
พ่อร้องเพลงคนเดียว
เหรอ ครับ ครับ
แบบเท่ๆ ออกจากรันเวย์ ออกจากสองเฮา ออกจากสองเฮา
<laughs> เอาขึ้นต้นเลย โง่